ฉันมันน่าเกลียด หยวนเฉอเขากำลังกลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ตาของเธอสวยจัง ไม่น่าเกลียดหรอก ขอโทษที่ฉันส่งความเครียดและความกลัวที่มีต่อกู้เหมียนไปถึงนาย กู้เหมียนคือคู่หมั้นของฉัน และฉันอยากจะยกเลิกการหมั้นหมายของเรา แต่ฉันก็ผู้ทำลายมัน ฉันก็เลยกลัวจะต้องหาวิธีต่อต้านเขาในแวดวงบันเทิงให้ได้ ดังนั้นคุณเลยต้องการผม ใช่ หยวนเฉอ ฉันต้องการความแข็งแกร่งของนาย ถอนแน่น น่ารังเกียจ อย่ามองฉันนะ ฉันไม่ต้องการแก ไม่มีใครต้องการแกหรอก สิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดคือการมีลูกอย่างแก เงยหน้าขึ้น ตาของผมไม่น่าเกลียดจริงๆใช่ไหมครับ ฉันไม่ได้โกหกหรอก ตาของเธอคู่นี้ทำให้ใครตกหลุมรักเธอน่ะ คุณครับ คุณหนูครับ ผมกรอกข้อมูลสำหรับย้ายโรงพยาบาลของหยวนเฉอเสร็จแล้ว ผมเก่งใช่ไหมล่ะครับ หยุด นี่มันเกิดอะไรขึ้น คุณหนู ทำไมถึงยอมให้เขาลากขึ้นเตียงง่ายๆแบบนั้นล่ะครับ แล้วผมจะอธิบายกับคุณชายยังไง หนวกหู อาการ PSM ปกตินั้นมีอาการเหมือนกัน ฉันกำลังหาจุดที่มีปัญหาของเขา และช่วยให้เขาผ่านมันไปได้ ดังนั้นฉันก็เลยต้องการอ้อมแขนของฉันเพื่อปลอบเขา อ๋อ มันเลยเป็นอย่างนั้นสินะครับ คุณกำลังช่วยเหลือหยวนเฉอด้วยการมองข้ามความกลัวนั่นเอง ผมเข้าใจผิดน่ะ มันก็เหมือนกับเวลาลูกหมาเลียหน้าแล้วมันนั่นแหละ ไม่เห็นต้องน่าโมโหเลย อีกอย่าง ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ถ้าลูกหมาน้อยจะเอาแต่ใจและตะโกนใส่ฉันน่ะ พูดสิ ทำไมนายถึงตามหาฉัน มันเป็นเรื่องที่คุณต้องจัดการด้วยตัวเองนะครับ คลับเฮาส์ คุณชายของหยวนฟู่เป็นแค่ไอ้คนทุเรศ แม้แต่สื่อสารยังทำไม่ได้เลย เพราะงั้นฉันก็เขากำลังได้ตายที่ไหนสักแห่งแล้วล่ะ หัวหน้ายกสาวหยวนฟู่น่ะเหรอคะ มันไม่จริงใช่ไหม นางแสดงเป็นผู้ป่วยจิตเวช SA ผิดปกติที่ฆ่าตัวตายเมื่อ10 ปีก่อน จุนเชอ คุณน่ะจะช่างเป็นคนจิตใจนะจริงๆ ยอมเสนอตัวดูแลหล่อนด้วย มันช่วยไม่ได้นี่ หล่อนเป็น ขอโทษนะครับ มันช่วยไม่ได้นี่ หล่อนขอให้ฉันจัดการเรื่องมรดกของเธอ ปัง เฮ้ มีคนบุกเข้ามา พวกนายกำลังทำอะไร กล้าดียังไงได้บุกแมนชั่นของฉัน นายไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร ฉันคือชุนเอ๋อนะ โอ้ ใครคือชุนเอ๋อ ฉันคือคุณหนูตระกูลเย่ แล้วนายรู้ใช่ไหมล่ะ มิดนั่นเขาตามความต้องการของคุณฟู่ มรดกทั้งหมดของเธอได้รับการดูแลโดยชุนเช่อก่อนที่หยวนชีจะอายุ18นี่เธอไม่รู้อะไรสักนิดเลยว่าชุนเช่อเป็นคนที่ชั่วจะตายไป ชายทรยศแสนชั่วร้ายคนนี้น่ะฮุบมรดกทั้งหมดและส่งหยวนเช่อเป็นผู้ป่วย TSM และไปศูนย์บำบัดและทิ้งเขาไว้นั้นเพื่อปกป้องตัวเอง ฉันสงสัยจังว่าใครนั่นที่ทำให้มิสเย่จากตระกูลเย่มาเกี่ยวข้องด้วยน่ะ ทำไมคุณถึงใช้เวลากับกู่เมี่ยนในที่จะมาวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่น ตอนนี้ฉันคือเจ้าของของหยวนเฉอ นายกล้าดียังไงมาพูดใส่ฉันว่ามาวุ่นวายเรื่องของคนอื่น ฮ่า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 ไอ้บ้าที่เรียกตัวเองว่าความช่วยเหลือจากใครก็แม้จะถูกทรยศเนี่ยนะ ที่จะเข้าวงการบันเทิง คุณรู้ไหมว่าก่อนที่ไอ้บ้านั่นจะถูกส่งไปที่ศูนย์พักฟื้น มันเคยเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุรถชนมาก่อนน่ะ หลังจากมันถูกรถชน แต่กลับนอนนิ่งอยู่เฉยๆตรงนั้นมา2 วันโดยไม่ต้องขอร้องความช่วยเหลือเลย มันไม่รู้แม้การเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุด้วยซ้ำ มันโง่แบบนั้น แล้วทำไมหวังจะปั้นมันให้เป็นดาวแบบหยวนฟู่ ถ้าไม่ใช่เพราะผมมันคงตายอยู่ข้างนอกไปนานแล้ว ดังนั้นฉันมีสิทธิ์ที่จะใช้คนของตระกูลหยวนสิ คุณหนูเย่ คุณน่ะอยากจะช่วยหยวนเช่อขนาดนั้นเลยเหรอ บางทีอาจจะเป็นคุณสนใจร่างกายของมัน เพี้ย หุบปาก นางบ้ากล้าดียังไงมาตบฉัน คุ้มกันคุณหนูเย่ ฉันจะตีใครก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของฉัน นายไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น และสำหรับหยวนเชอ แกมั่นใจได้เลยว่าฉันจะทำให้มันเขาโด่งดัง อยากรู้ไหมว่าทำไม เพราะว่าฉันสนใจ จะเป็นคนสนับสนุนเขาเอง เย่อี้ถง ฉันไม่อยากเห็นหน้ามันอีกต่อไป ในเมื่อเอาสมบัติของหยวนเฉอคืนมาหมดแล้ว จัดการมันให้มันหายตัวไปตลอดกาล ผมจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ครับ ผู้ดูแลมรดก ซุนกรุณาตามมา ผมรับรองได้ว่าจะทำให้คุณคายสมบัติของหยวนเฉอที่คุณฮุบไว้ช่วงหลายปีออกมาให้หมด เดี๋ยว แกกระชากสร้อยคอของฉันทำไม นี่เป็นสร้อยคอหัวใจนางฟ้าที่สถาบันการเงินกู้มอบให้คุณหยวนฟู่ ในโลกนี้มีเพียงสองชิ้นเท่านั้น ดังนั้นไม่ใช่ของแกแน่ นับเป็นมรดกของหยวนเฉอ ฉันจะคืนให้เขา ไอ้งั่งนั่นน่ะเหรอ แกกล้าดียังไงมาเรียกหมาผู้ซื่อสัตย์ของฉันว่าไอ้งั่ง โอ๊ย คุณหนูผู้แสนโง่เขลาของผม คุณไม่ระวังตัวเอาซะเลย เย่ เย่อีถง ใช่ ให้ผมเลียเท้าคุณเถอะ ปั้ง ปล่อยฉันลง ไอ้วิปริต ก็จบแล้วครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกับผมด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย